ดอกไม้เนี่ย สวยมากๆแล้วก็หอมมากๆเลยนะ
โอ้
โอ้ จริงหรือเปล่าจ๊ะ ขอบคุณมากๆนะพี่ใบ
สวยมากเลยอ่ะ
โถ ดูสิ นี่ขนาดพี่ใบพิการ อาการไม่ครบสามสิบสองเหมือนคนทั่วไป แต่ว่าพี่ใบยังมีความรัก ยังมีความชอบ อยากจะได้ อยากจะให้ แล้วคนดีๆอย่างพี่ชายเล็กล่ะ ที่มีเพียบพร้อมทุกอย่าง ทั้งฐานะร่ำรวย ทั้งมีหน้าที่การงานที่ดี แถมยังเป็นที่หมายปองของสาวๆทั้งนั้น ถ้าหากว่าสักวัน พี่ชายเล็กมีคนอื่น เราไม่ได้รักหญิงน้อยแล้ว หญิงน้อยจะทำยังไง หญิงน้อยจะไม่ยอมเด็ดขาด หญิงน้อยจะไม่ปล่อยให้ใคร มาแย่งพี่ชายเล็กไปจากหญิงน้อยได้ ถ้าหากว่าใคร มาแย่งพี่ชายเล็กไป หญิงน้อยจะขยี้ ขยี้ ขยี้เหมือนดอกไม้ดอกนี้ขยี้ ขยี้มันแล้วไปเลย
สร้างความตกใจเสียใจกับเจ้าใบ เมื่อเห็นการกระทำของหญิงน้อย